เฟี้ยวอาจารย์ โหได้นะเนี่ย feel ได้
ที่นี่ตลาดพูนทรัพย์เนี่ยเกียร์มือด้วยครับผมว่า
ไม่ได้อ๋อนี่เขาเกียร์ด้วยมือ
เกียร์มือครับผมว่าเป็นไงที่นี่ตลาดพูนทรัพย์ไปทำ KR ใส่เกียร์มือจะดีไหม
ได้
ได้ไหม
ลองดูดิ
เอาขึ้นข้างถังมาเลยว่า
ใช่
ที่นี่ตลาดพูนทรัพย์
ล้วนเลยพี่
แล้วก็พวก RSK ครับ สาย RSK
เคยขี่ไหม
เคยครับ
เป็นไงบ้าง
โอ้โหโดดอย่างกับม้าเลยครับผม
เหรอ
ผม
FC ล้นหลามนะฮะสำหรับบังเขานะครับ
กล้องไหนงง
วันนี้ เขาเรียกได้ว่าแบบว่า คิวเขาเยอะมาก มีแต่คนแบบจะมาถ่ายรูปถ่ายอะไรด้วยแต่วันนี้ผมได้สามารถดึงตัวเขามาแล้วนะครับดึงตัวเขามาที่จะแบบพามาสำรวจแบบว่างานนี้แบบในสไตล์ตะเขานะฮะลองดูลองดู ว้ายว้าย โอ้ เจ๋งอ่ะ เทพจัด เทพจัดเทพจัด แรงนะ ไปกันดีกว่าไปวันนี้มีอะไรนำเสนอผม
วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถสวยๆของแต่ละร้านนะครับ
ได้เลยพี่
เดี๋ยวเชิญทางด้านนี้ก่อนเลยครับ
ได้เลยครับได้เลย
ไปดู ได้
โอ้โห ไม่ได้ถ่ายแล้ว โดนดึงตัวไปอีกแล้วเฮ้ยโดนดึงตัวไปอีกแล้วอ่ะ คือคนมันดังอ่ะเฮียดังดังเกินอ่ะ โอ้นักข่าวผม โอ้ FC เขาเยอะจริงๆเมื่อกี้จะพาดำเนินรายการไม่ได้ถ่ายสักที
วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถของแต่ละร้านรถสวยๆนะครับ
ได้เลยครับ
เนี่ย
ร้านไหนฮะ
อันนี้รถของพี่เขานะครับเพ บอยร้อยลักครับ
ใช่เหรอพี่
ใช่ขี่มาจากมีนบุรีเลยครับผม
ฮะ
เนี่ย
ใส่มินบุรีเหรอพี่
ใส่หมวกน็อกด้วย
ใช้งานได้จริงนะ
ใช้งานได้จริงครับนี่ มีถังสำรองด้วยครับผม
อ๋อนี่คือก๊อกสอง อ๋อมีน้ำมันก๊อกสองด้วย เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวอาจารย์ โหได้นะเนี่ย feel ได้ feel ได้
วันนี้ผมขี่มาจากมีนบุรีเลยครับผม้
โอ ยอะไรจะขนาดนั้น
นี่ ครับนี่ แล้วเดี๋ยว
ยกได้ไหมคันนี้ยกหน้าได้สบาย
ยกได้ครับแต่จะหงายท้องถ้าจะไปชนบูธดีเจก็เที่ยวนะ
จัดไปครับพี่
นี่ครับเดี๋ยวพามาดูคันนี้ก่อน
ได้เลยนำเลยพี่นำเลย
อ้าว นี่ครับเซอร์วิโก้
ครับผม
ดุมไทเทเนียมนะครับผม
ฮะ
ดุมไทเทเนียมไม่ค่อยมีเลยอันนี้
ไทเฮแน่นะ
ดุมไทเทล้ออาร์กอนปีเก่า
โอ้ยรถมารถมา รถมาเรื่อยๆไป
เชิญด้านในเชิญด้านใน
แต่ละคันเนี่ยผมบอกว่าเรียกว่าสุดได้ไหมถือว่าสุดนะ
สุดครับคันนี้สุดปั๊มไม่ใช่โลโก้แดงครับเป็นของนิชินดู ปั๊มนิชินประกับ
เฮ้ยอันนี้ก็แพงนะพี่
แพงครับ
แพงแล้วบะมิชิน
หายากครับตัวนี้
คนมาเรื่อยๆอ่ะคือคนมาเรื่อยจริง ไปพี่ผมมาฝั่งนู้นดีกว่าไปหรือว่าฝั่งไหนต่อ
แล้วก็เดี๋ยวดู ZX
ได้
ของ โกโก้อ่างทองนะครับผม
ครับ
ทำจากเล็กเมืองนนท์
ครับ
ว่า มีการสะบัด
อ่าฮะ
อันนี้ประมาณนี้เลยครับ
ครบเลย
แล้วก็อันนี้รถของพี่เกาเหลา
ครับ
พี่เกาเหลานวนครครับ
ครับผม
ก็จะประมาณนี้รถซิ่งรถเบาครับ
ส่วนใหญ่พวกนี้มันจะเป็นรถทิปหรือเปล่าพี่
รถทิปครับโดยมากเขาใช้วิ่งทิปกัน
อ๋อนึกว่าแต่งไว้สวย
แล้วก็ อันนี้ที่ สมมุติถ้าสาย2ที
ๆครับผม
เล่นแต่แรกจะต้องรู้จักเขาดีเลยครับ
ใครฮะ
ของ เสียต้าครับ
อ๋อ
มะม่วงข้าวเหนียวมูลครับ
คันนี้เลยนะ
อันนี้เลยครับที่เป็นแกนนำ2ทีสมัยก่อนครับ
โหรู้สึกว่าก็แต่งเต็มเหมือนกันนะเบมโบนั่นเนี่ย
ครับ
โอ้โหสุดจัดสุดจัด
ครับ แต่ละคันดูได้ครับ วิเตอร์อีกคันที่น่าแนะนำครับของร้านวิทย์อะไรแต่งครับผม
ครับผม ครับ
วิทย์อะไรแต่งดูของเล่นคร่าวๆเขาก่อน
โอ้ยเฮ้ยแค่เห็นแค่นี้ก็ลืมมานะ
โชคหลังในตอนด้วย
อ๋อสายถักนั่นนี่เบมโบนะครับ
โชคหลังในตอน
เฮ้ยเยอะนะเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวหมวกผมตกโตตายแล้วโอ้โหพี่เหลาอ่ะหมวกผมแพงด้วย
โอ้ หมวกญี่ปุ่นเลย
ครับ
เชิญต่อนะ
แล้วก็เชิญดูด้านในครับรถ
ครับผม เฮ้ยพี่เขาผมลืมถามแล้วนี่ที่ไหนอ่ะที่นี่ที่ไหน
ว่า ที่นี่ตลาดพูนทรัพย์ครับ
ตลาดพูนทรัพย์เป็นงานแบบ
จัดงาน meeting ของพี่เกาเหลาครับผม
โอเคครับ
เขานำพวกสองทีมารวมกัน
ได้เลยเชิญต่อเลยพี่ไปต่อไปต่อ
ครับ เชิญด้านในเลยครับ
จะเป็นสายคาวาแล้วรุ่นอื่นมีไหมอ่ะฮอนด้า
อันนี้ครับผม
เฮ้ยคันนี้ก็สวย
นี่วิเตอร์
นี่ก็สวยคันนี้ก็สวย
ร้านเหรอ เนี่ยสวย
คันนี้ก็สวยคันนี้ก็สวยตะเข้า
อันนี้สนุช่างนุครับผม
ครับ
เซอร์วิโก้ของช่างนุ
ครับ ลองนั่งดิพี่ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหม
feel ได้อยู่นะ เฮ้ยทรงแม่งได้อ่ะ
แอปครับแอปบอกเลยว่าแอป้
โอ ยแต่งกับชุดไอ้ชมพูของพี่อ่ะได้อยู่นะ
กิฟเก๋นะครับผมแต่วันนี้ไม่ได้ใส่มาขอเป็นผู้ชายป่ะ
โอ้ อยากโดนกระเทยแดกก็เจอได้เนาะทริปต่อไป
ได้ครับผม ถ้าอยากเจอกระเทยแดกต้องไปตามทริปนะครับจะมีกระเทยไปคอยแดกอยู่
<laughs> โอเค ร้ายกาจจริงๆเลย
โอ้โหนี่ก็เป็นอีกแนวหนึ่งครับที่มา
อ่าฮะ
ร่วม
เฮ้ยเก๋าจริงพี่
โอ้ยลองดูหน่อยไหม
ท รงมันได้ว่ะทรงกับพี่เลยอ่ะ หลายๆคนเขาบอกนะโอ้
นี่ เกียร์มือด้วยครับผมโอ้ยไอ้เหี้ยแฮนด์ปรับระดับได้
เฮ้ย ไม่มันก็เรียกว่า traction
ไม่ใช่เหรอใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ใช่
นี่เกียร์มือด้วยครับผมว่า
เฮ้ยอ๋อนี่เขาเกียร์ด้วยมือเหรอ
เกียร์มือครับผมว่าเป็นไงเป็นไงเป็นไง
เฮ้ย feel โอ้ มาอีกแล้วมาอีกคันแล้ว
อย่างนี้ถ้าเราเอาไปทำ KR ใส่เกียร์มือจะดีไหม
ได้
ได้ไหมเอาขึ้นข้างถังมาเลยว่า
ลองดูดิ ใช่ เวลานอนไง แล้วมียามาฮ่าปะ
ยามาฮ่ามีครับสายยามาฮ่ามี
แนะนำไปดิ อ๋อเยอะนี่ไงเต็มเลยอ่ะ
นี่ทางฝั่งนู้นครับ ยามาฮ่ามา
อ๋อเนี่ยฮอนด้าก็มี
ฮอนด้าก็มีครับ NSR ตัวเก่าครับผม
เออ
เป็นรถอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นเหมือนกันครับ
สุดจัดเลยอ่ะ
อันนี้อีกร้านหนึ่ง
ที่ไหนฮะ
ที่ ประสิทธิ์ครับ
อ๋อ
ช่างสิท ธิ์วัดนางชีครับผม
ครับผม
พลังธรรมชาติครับผม
อ๋อแก๊งนี้นะ
เขาจะเป็นสายเดิมพี่สายทัวริงเลยนี่พี่สิทธิ์ครับพี่สิทธิ์นี่
เฮ้ย เฮ้ย ครับสวัสดีครับนะสวัสดีครับ ทักทายนะฮะ
อันนี้พี่อู๊ด อะ พี่บาท
เป็นสายเดิม
เน้นสายเดิมครับผม
สวยเขาทำสีได้ดีมากเลยอะ
รถเขาเป็นแบบเน้นเดิมอย่างเดียวอันนี้เอาไว้ขี่
จริงจริง
แบบออกทริปไกลๆแบบสวยขี่เอาตรงได้ครับ
สวยสวยสวย
แต่เขาก็แฝงด้วยความแรงเหมือนกันนะไป
แรงใช่ไหม
เห็นท่อเดิมนี่ไปเบิ้ลใส่ซีซัวไม่ได้นะบอกไว้ก่อนเลย
<laughs> ระวังไว้นะจ๊ะ
ดีครับ จะดูรถหรูไหม
ได้ได้
โทษครับโทษครับ เนี่ย
มีอะไรนะเขา
พามามั่วงานหน่อยพามามั่วงานหน่อย
ได้มั่วได้เลย
นี่เขาทำการแจกของรางวัลกันอยู่ครับ
อ๋อเขาแจกคันนี้ปะ
อันนี้ไม่ได้แจกครับผม
แล้วแจกตอนนั้นปะ
คุณรู้แจกไหม
แจกปะ
แจกไหมเราอะแจกไหม
เขาแจกของไหมหรอ
แจกของ
อ๋อ
ไม่ใช่
เอาเลขอะไร
อะไร
เอาเลขอะไร
เลข8
เลข8
อ้าวเข้ารายการนะครับ
ดูกันดูกัน
คันนี้ครับ
รับรางวัลแบบ
พวกพี่เหลาพี่เกาเหลาแล้วก็เพไทย
ครับผม
พี่ต่อมาสเตอร์ครับใส่เสื้อขาวอยู่
มีแต่คนดังๆนะฮะงานนี้นะครับ
นะเฮียโต
เชิญ
ครับกับพี่บอยได้ฮะ ให้เฮียโตมอบของกับพี่แรกของเราด้วยนะฮะ
ใครถ่ายเนี่ย
เอาแมสนะฮะแมสลืมเลย
คือตอนแรกแบบว่ามา ถ่ายงานด้วยแต่อยู่ดีแบบมามั่วงานอะไปงานนู้นต่อแล้วอะ คนอะไร
น้ำยาเช็ดล้อ
แม่งหล่ออะหล่อแล้วแบบโอ้คิวเยอะมากอะฮะ
แจกไวๆเลยขอไวๆเลยนะฮะ ขอไวๆเลยเอา
จัด สุดจัดเลยนะเขาผมครับวัยรุ่นฝาแดงนะฮะ
เฉย
อ่ะได้ของเหรอ
ได้ของรางวัล
เฮ้ยสเตอร์เฮ้ยจาน
จานนิดไก่นี่ปั๊มไอ้สาย
โอ้ยเจ๋งอ่ะ
บอกเลยยิ่งดึกยิ่งเยอะครับ
เออ มีอะไรนำเสนอผมอีกไหมเนี่ย
มีครับ
ล้วนๆเลยพี่
แล้วก็พวก IK
เออ
ครับ สาย IK
เคยขี่ไหม
เคยครับ
เป็นไงบ้าง
โอ้โหโดดอย่างกับม้าเลยครับผม
โอ้ม้าเลยโอ้
เหรอ ผมนึกว่าไว้ดู
เฮ้ย การในงานก็ประมาณนี้นะครับทางนักเขาพาเรามาชมนะฮะก็น่าสนุกดีนะครับ
ก็ประมาณนี้ครับผม โน่นมาแก๊งนะออฟทอย
เยอะนะเนี่ย
พวกออฟทอย
เยอะจัดเยอะจัด
มารถหลากหลายครับ
ครับ 4T ก็มีเนาะ
X Max 4T พวก X Max ก็มีครับ
เออ เยอะเลยอ่ะ
นี่เทหน้ารถรอบ
อ๋อนี่อ๋อใช่ circuit อะนะ
เทหน้ารถรอบรถ circuit ครับ
เออใส่ล้อแม็กใส่อะไร
สวยมากครับคันนี้
เฮ้ยทรงโคตรดีอะพี่
ทรงดีมากเลยครับ
มีการสะบัดมีอะไรครบเลย
มีครบหมดครับ คือพร้อมเล่นรถรอบเลยครับ
โอ้โห ยุคนั้นเนาะยุค 90 นะครับเอาละวันนี้ก็พาเที่ยวกันเกินพอแล้วถือว่ารอบงานเหมือนกันแล้วนะสำหรับสาย2ทีนะฮะฝากผลงานหน่อยพี่ตอนนี้มีอะไรบ้างให้เขาติดตาม
ใช่ครับ นะ ตอนนี้เหรอครับให้ติดตามดูเซอร์ผมไว้ดีๆ
โอเค
ผมจะไปออกทริปเร็วๆนี้
จัดไป
แรงมากบอกเลย
คันไหนคันที่ฝาแดงหรือเปล่า
เซอร์น้ำเงินครับผมฝาแดงครับผมพลังฝาแดง
วัยรุ่นฝาแดง
ครับ
<laughs> แล้วช่องทาง Facebook เร็วนี้ก็ Facebook
ช่องทาง Facebook เพย์บอยร้อยลักครับ
โอเคครับผม
แล้วก็บอยโมเมนดิตได้2เฟซครับ2ช่องทาง
จัดไปถ้าใครรักชอบนักเขานะครับก็อย่าลืมไปติดตามแกด้วยนะฮะ
ครับ
นะครับก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปที่สนุกสนุกถ้าใครสนใจนะครับอยากจะติดต่องานโฆษณานะครับรีวิวร้านต่างๆหรืออยากเป็นสปอนเซอร์ให้กับช่อง 2T MotoBike นะครับก็ติดต่อผมเข้ามาเลยนะครับที่ ID Line ดังนี้นะครับ BASICZA ครับ งั้นไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากนะฮะ